ตอนที่156ที่นี่ มันคืออะไรนะ แล้วไฟ ที่อยู่ในนั้นมันยังไงกันแน่ ดาบแห่งการพิพากษา กำลังตอบสนองมันอยู่ ทำไมจู่ๆอาวุธลับถึงมีอาการแบบนี้ไปเองได้นะ เอ้ยไม่ใช่ core monster ที่อยู่ในอาวุธต่างหาก ที่เป็นตัวตอบสนอง โซฟาน แกเป็นมนุษย์คนแรก ที่ได้เข้ามายังสถานที่แห่งนี้ ที่นี่คือที่ลับสุดยอด ในอาณาเขต monster มันคือที่ที่แม้แต่หัวหน้ากิลด์ของ สมาคมทหารรับจ้าง ก็ยังไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมัน มันคือรังอาวุธ monster ที่หลอมละลายขึ้นมาตามธรรมชาติ พี่ลิง รังอาวุธ monster ที่หลอมละลายขึ้นมาตามธรรมชาติ มันคืออะไรหรอครับ รังอาวุธ monster ที่หลอมละลายขึ้นมาตามธรรมชาติ คือที่ที่แกสามารถใช้สร้างอาวุธลับ และปรับแต่ง core monster ได้ เพียงแค่การปรับแต่ง core monster ที่อยู่ในอาวุธอย่างเดียว ความสามารถที่แท้ของอาวุธแกจะถูกปลดล็อก โอ้ เป็นไปได้ยังไงกัน การสร้างอาวุธสตาร์ฟอร์ เป็นสิ่งที่มนุษย์เราคิดค้นขึ้นมาเองนะ โอ้หลังหลอมนี่จะมาอยู่ในอาณาเขต monster ได้ยังไง เอ้ยใครเป็นคนบอกแกกันล่ะ ว่ามนุษย์เป็นคนคิดค้น การสร้างอาวุธด้วย core monster เรื่องนี้มันเป็นที่รู้กันในหมู่นักรบ อยู่แล้วครับ เอาเถอะ ด้วยความสามารถ ที่แกไม่อยู่ตอนนี้แกไม่มีความจำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้หรอก หยุดยืนอืดอาได้แล้ว แกยังอยากจะได้ของรางวัลที่ว่าอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับ งั้นก็เอา core monster ของอาวุธ มาวางลงตรงพื้นนี้ แล้วเริ่มการปรับแต่งได้เลย โดยสิ่งนี้ มันจะทำให้อาวุธของแกปลดล็อกพลัง ที่แท้จริงของมัน โอ้ ฉันควบคุมการเคลื่อนไหวของดาบแห่งพิพากษาไม่ได้ โอ้ยมันเคลื่อนไหวด้วยตัวมันเอง ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปข้างในคอมอนสเตอร์ของดาบแห่งพิพากษา โอ้ มันกลับมาแล้ว ดูไม่ต่างจาก ดาบพิพากษาอันเก่าเลยแฮะ จริงๆแล้ว มันไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด เอ้ยออร่าพวกนี้มันอะไรกัน โอ้ นี่นะเหรอ พลังที่แท้จริงของดาบแห่งการพิพากษา หลังจากการปรับแต่งแล้ว พลังที่ถูกค้นพบของดาบแห่งการพิพากษา จะกลับมาเป็นพลัง พลังลับใหม่ของฉัน โอ้ แต่ทำไมวิธีที่ปลุกใช้อาวุธสตาร์ฟอร์สถึงได้มาอยู่กับราชาอสูรมันยังไงกันแน่ เขาไม่ได้รับผลเสียอะไรเลย จากการปรับแต่งอาวุธแล้ว มนุษย์คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆด้วย กลับกันเถอะ ตอนนี้น่าจะได้เวลาตื่นของเจ้าตัวเล็กแล้ว โอ้ รุ่นพี่ลิง ทำไมที่แบบนี้ถึงได้มาอยู่ในอาณาเขต monster ได้ และผู้สร้างอาวุธ วิธีสร้างอาวุธสตาร์ฟอร์สจริงๆแล้ว มันมีต้นกำเนิดมาจากอะไรกันแน่ครับ ในตอนนี้แกยังไม่จำเป็นต้องรู้ ทันทีที่แกไปถึงระดับเทพสงคราม แกจะเข้าใจถึงความลับ ส่วนหนึ่งของเรื่องนี้เองละกัน เรื่องที่มาคืนดาวตกนั่นเองก็เช่นกัน โอ้ย เจ้าตัวเล็กตื่นแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าแกจะเปลี่ยนไปไม่ค่อยเยอะนะ แกตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนี่เหรอ การวิวัฒนาการของแก <laughs> อีกไม่นาน แกจะได้รู้ความสามารถไหนของมันที่เปลี่ยนไปบ้าง เอาละ ถึงเวลาที่แกจะต้องออกไปจากลำธารลวงตาอาณาเขต monster แล้ว ถ้ามัวแต่อยู่ที่นี่การทดสอบมันจะจบลงก่อน โอ้ ได้ ฉันจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้ละ จะไม่ปล่อยให้มู่ฟานและพวกพ้อง เขาทำแผนชั่วต่อไปอย่างแน่นอน หน้าที่การเป็นเจ้าของของเจ้าตัวเล็ก มันไม่ง่ายหรอกนะ ในอนาคต แกต้องเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งอีกมากมาย ดังนั้นแล้ว รีบพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก เพื่อที่แกจะได้รับมือกับศัตรูที่อันตรายที่รออยู่ข้างหน้าได้ ในอนาคต จะมีอันตรายเกิดขึ้นกับพวกเราสินะ ฉันจะรีบพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุด และแข็งแกร่งให้มากพอที่จะรับมือศัตรูทั้งหมดที่ประสงค์ร้ายกับฉัน ฉันจะรีบพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุด แล้วก็ให้แข็งแกร่ง มากพอที่จะรับศัตรูทั้งหมดที่ประสงค์ร้ายกับฉัน เป็นความจริงที่ยอมรับว่า แกเป็น monster ของมัน ทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจมาก บางที พวกเขาทั้งสอง อาจจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของโลกนี้ได้จริงๆ เจ้าพวกนั้นยังมีชื่ออยู่ในคะแนนอันดับอีกเหรอ ตอนนี้ พวกมันคงกำลังจะตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด อยู่ข้างในลำธารลวงตาอาณาเขต monster อยู่สินะ อันดับ1มู่ฟาน อันดับ2โซฟาน 3ฮัวลี 4ลู่หง 5นานเจียน พวกมันยังมีชีวิตอยู่ เอาเถอะ ยังไงที่หนึ่งของปีนี้ก็ต้องเป็นของฉันอยู่แล้ว ฉันจะเป็นเพียงคนเดียวที่มีชีวิตรอดไปจนถึงตอนจบ ฮ่าฮ่า เท่านี้ก็รู้ผลกันแล้วสินะว่าใครเป็นที่หนึ่งของการทดสอบครั้งนี้ ทำไมพวกเราถึงไม่ จบการทดสอบกันซะตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะ เฮ้อ พอดูเฉง ชีเจิ้น การจบการทดสอบอาณาเขต monster ก่อนเวลานั้น มันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นายคิดจะหายกฎของสมาคมทหารรับจ้างอยู่หรือไง พอดูเฉงดื้อด้านซะจริงๆเลยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์ของการทดสอบอาณาเขต monster มันก็ไม่เปลี่ยนไปหรอกนะ ทุกคน ดูสิ ดูที่จอ โอ้ นั่นมัน โอ้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมพวกมันถึงยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย มู่ฟาน ไอ้เสสวะเอ้ย ขอให้กันเถอะ ฉันจะเป็นคนฝังแกเอง โอ้ อะไรกัน ไอ้สามคนนั้นยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะ อะไรวะ ตอนที่157มู่ฟาน ไอ้เสสวะ คงคิดอยู่แล้วสิว่าพวกเรารอดกันมาได้ยังไง แกใช้แผนขี้ขลาดลอบทำร้ายพวกเรา ตอนนี้ พวกเราจะให้แกได้รับรู้รสชาติของคำว่าหมาหมู เฮ้ย เมื่อกี้แกบอกว่าเป็นเศษสวะสินะ เฮ้ย ช่างไร้เดียงสากันจริงๆ ไม่มีใครเขาสนหรอกว่าพวกแก จะใช้วิธีแบบไหนสุดท้าย ผู้ชนะก็คือผู้ชนะอยู่วันยังค่ำ อีกอย่าง ทำไมพวกแกถึงมากันแค่3คน อย่าบอกนะว่าไอ้โซฟานเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยพวกแกเอาไว้ ไอ้หมู่ฟาน ตายซะแก เฮ้ยยอดเยี่ยม ดูจากท่าทางของลีหวงกับเพื่อนๆของมันไอ้โซฟานคงจะตายในลำธารดวงตาอาณาเขตจริงๆสินะ เฮ้ยตอนนี้ไอ้ตัวปัญหาไม่อยู่แล้ว เฮ้ยก็อีกแค่พวกแกสามคน มู่ฟานไอ้เซสวะ ตายซะเถอะ <laughs> โอ้ยนี่มันพิษ เวนเอ้ยพวกเราประมาทเกินไป เราโดนพิษของมู่ฟานเข้าอีกแล้ว โอ้ยเจ็บไม่จำกันจริงๆเลยพวกแก <laughs> เห็นกันอยู่ว่าฉันใช้วิธีนี้กับพวกแกมาก่อน ต่อให้แกวิ่งตรงดิ่งเข้ามา ยังติดกับพิษของฉันอีก โง่ชะมัดไม่แปลกใจเลย ที่แกต้องตายด้วยน้ำมือของฉันแบบนี้ ไปลงนรกซะ ฮะมีบางอย่างผิดปกติ จากการแสดงออกของพวกมัน อะไรนะ มู่ฟาน แกคงไม่คิดสินะว่าตัวเองจะถูกลอบโจมตีแบบนี้ แกจะได้ลิ้มรสยาของแกเอง โอ้ย เขาฟันหมอนั่นเข้าแล้ว มู่ฟานตายแล้วแน่ๆ โอ้อะไรกัน รีบหนีเร็ว โอ้รวบสามเลยเฮ้ยเก่งจริงพระเอกเรา โอ้ย ช่างเป็นพิษที่น่ากลัวจริงๆ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าไอ้มู่ฟานมันจะใช้วิธีนี้ เพื่อป้องกันตัวเองเอาไว้ เฮ้ยพวกเราไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับ skill นี้ของมันเลยด้วยสิ อย่างน้อยเราก็ทำให้มันใช้ไพ่ตายได้นะ เอ้ยเขาไม่น่าใช้วิธีป้องกันตัวเองเหมือนเดิม แต่เป็นครั้งที่สองอีกหรอก ไอ้โซฟาน แกยังไม่ตายกันเหรอ ไอ้สามคนนั่นหลอกฉันเรื่องการตายของแกสินะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ฉันจะต้องใช้วิธีไม้ตายกายาเงาพิษแบบนี้อีก เอ้ย ไม้ตายกายาเงาพิษ เป็นวิชาที่อาจารย์เป็นคนสอนฉันมา มันคือวิชาป้องกันตัวที่สำคัญที่สุดของฉัน ไม่คิดเลยว่าฉันจะต้องมาเสียมันที่นี่อีก ฉันจะไม่อภัยให้แกเลย มู่ฟาน แกควรจะคิดถึงวันที่กรรมจะตามสนองแกบ้างนะ หลังจากที่แกลอบทำร้ายเราแบบนี้ วันนี้ ฉันจะทำลายแผนที่แกและพวกที่แกเอาวางไว้ เฮ้ย แกคิดสู้กับฉันเหรอ เฮ้อ อีโซฟาน แกคิดจริงๆเหรอว่าแกจะสู้กับฉันได้อะฮะ ฉันเป็นขุนพลระดับสูงตอนปลาย แค่อีกแค่ก้าวเดียวฉันก็จะเปลี่ยนเป็นเทพสงครามแล้ว แกจะเอาชนะฉัน อย่ามาทำให้ขำเลยนะ โอ้ยอ๋อล่อดาบมันน่ากลัวมากอะโอ้ยเวรแล้วพวกเราจะหลบไม่ทันนะโอ้ย เฮ้ยดาบของหมอนี่ดีกว่าของฉันงั้นเหรอ เฮ้ยมู่ฟานแข็งแกร่ง สมกับเป็นขุนพลระดับสูงตอนปลายจริงๆเขามีพลังมากกว่าฉัน ยังไงก็ตาม ดาบแห่งการพิพากษา มันจะช่วยทดแทนค่าความต่างของพลังได้ โดยเฉพาะตอนนี้ ที่มันถูกปรับแต่งมาใหม่แล้ว เฮ้ยแกติดกับฉันแล้ว เอาไปกิน มู่ฟานมีไพ่ตายซ่อนไว้อยู่เยอะมากจริงๆเลยแฮะ เฮ้ชิ วิชาดาบต่อสู้พกา โอ้อะไรกัน โอ้ย skill ดาบนั่น หรือว่า มันจะเป็นของศิษย์พี่คนนั้น เฮ้ยนั่นมันวิชาดาบสวรรค์ของ วิชาดาบต่อสู้เว้ยเป็นไปได้ยังไงกัน โซฟาเรียนรู้วิชาดาบต่อสู้มาแล้วจริงๆสินะ เขาไปฝึกวิชาของดาบสวรรค์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้มาก่อน จากข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาที่พวกเรามีอยู่ โซฟานได้ไปเจอกับดาบสวรรค์ในตอนที่เข้ารับการเตรียมสอบเทพสงคราม อาจเป็นตอนนั้นก็ได้เป็นไปไม่ได้นะ การเรียนรู้วิชาดาบต่อสู้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆแบบนี้มัน เฮ้ย อาจจะเป็นตอนนั้นก็ได้เป็นไปไม่ได้ เฮ้ยการเรียนรู้วิชาดาบ ต่อสู้ใน เวลาสั้นๆนะ เฮ้ย ในเวลาสั้นๆแบบนี้ สามารถเรียนรู้และใช้มันได้อย่างเชี่ยวชาญ หมอนั่นเป็นตัวอันตราย ที่เราต้องรีบกำจัดจริงๆ อนาคตของเด็กคนนั้นจะไปได้ไกลกว่าหัวหน้ากิลด์คนปัจจุบัน เฮ้ย มันเป็นตัวอันตราย ต้องรีบฆ่า เขาในตอนที่ยังมีโอกาส พอดูชิง นายคงจะมีความสุขมากเลยสินะ ที่เรื่องกลายเป็นแบบนี้ เอ้ยเรื่องกลายเป็นแบบนี้มีความสุขมากใช่ไหม นายคิดอยู่ใช่ไหมว่า ถ้าโซฟานอยู่นายจะได้เป็นหนึ่งในการทดสอบของอาณาเขตมอนสเตอร์ นายคิดอยู่ใช่ไหมว่าถ้ามีโซฟานอยู่ นายจะได้เป็นหนึ่งในการทดสอบของอาณาเขตมอนสเตอร์ หรือนายคิดว่าตัวเองมีอำนาจมากพอที่จะแทรกแซง ตัวเองเข้าไปในอาณาเขตมอนสเตอร์ได้ในตอนนี้ พอดีชิงเลิกล้อเล่นกันได้แล้วนะ ฉันเป็นคนตรงไปตรงมาโดยตลอดและฉันเองก็ไม่เคยใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองด้วย อย่าลืมไปสิว่ามู่ฟานเป็นลูกศิษย์ของฉัน ลืมไปแล้วหรือไงว่าหมอนั่นทำอะไรได้อีกบ้าง เฮ้ยหรือว่า มู่ฟาน ถึงเวลาตายของแกแล้ว หน่อย แกบีบให้ฉันต้องทำแบบนี้เองนะ เฮ้ยนั่นอะไรไพ่ตายอีกอย่างของมู่ฟานงั้นเหรอ อีโซฟานแกนะแก ไม่คิดเลยว่า แกจะบีบให้ฉันต้องใช้วิชานี้ ตอนที่158ตอนที่158หืม โอ้ยพิษนี่มัน ผลของพิษนี่รุนแรงกว่าอันก่อนหน้าที่ฉันเห็นมาก เฮ้ยบ้าจริง ทุกคนถอยกลับไปถอยไป ไม่ต้องเข้ามา อย่าตายซะ ทำไมยาแก้พิษของฉันมันใช้ไม่ได้ผลกัน โอ้ยนี่สินะพลังของพิษที่เป็นไพ่ตายของมู่ฟาน ไม่ใช่แค่หมอกพิษของมู่ฟานเพียงอย่างเดียว มีพลังมากขึ้นแต่ออร่าของเขาเองก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นด้วยเช่นกัน ออร่าของเขาในตอนนี้ มันอยู่เหนือกว่าระดับขุนพลสูงแล้ว เฮ้ย โอ้กายร่างเป็นตัวประหลาดไปแล้ว ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้กัน มันเป็นวิชาแบบไหนกัน โอ้ย นั่นมันวิชาระดับเทพสงคราม กายาพิษสิ้นหวัง มันคือท่าประจำของรองประธานปู่เชี่ยวเฟิง เอ้ยแต่ว่าวิชาประเภทนี้เขาใช้ได้เฉพาะคนที่อยู่ในระดับเทพสงครามไม่ใช่หรือไง ยาทาพิษสิ้นหวัง เป็นวิชาที่มีเพียงแค่คนอยู่ในระดับเทพสงครามใช้ได้ โซฟานระวังตัวให้ดี นี่ไม่ใช่พลังของเขา กายาพิษสิ้นหวัง คืออวิชชาของอาจารย์หมอนั่น มู่เชี่ยวเฟิง ที่ถูกใส่เข้าไปในร่างกายของเขา พลังของเขาในตอนนี้ไม่ต่างอะไรไปกับเทพสงคราม ไอ้เสสวะ ถึงเวลาตายของแกแล้ว เฮ้ย พลังแขนของเขาเทียบเท่ากับพลังของอาวุธลับดาบแห่งการพิพากษาเลยเหรอ นี่มัน ยาทาพิษสิ้นหวัง ทำให้เขาสามารถรับคมดาบอาวุธเทพดาบแห่งการพิพากษาด้วยมือเปล่าได้ พลังของมู่ฟานเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก สงสัยว่าเขาจะอยู่ในระดับเทพสงครามแล้วจริงๆสินะ เอ้ย ดาบของเล่นของแกมันใช้ไม่ได้ผลกับ กายาพิษสิ้นหวังหรอกนะ หลังจากที่ฆ่าแกแล้ว อาวุธลับนั่นจะเป็นของฉัน แกผิดเอง ที่บีบให้ฉันต้องเปลี่ยนร่างเป็นกายาพิษสิ้นหวัง ชีวิตของแกเพียงอย่างเดียว มันชดใช้เรื่องที่ทำให้ฉันต้องใช้ไพ่ตายของฉันไม่ได้หรอกนะ ไอ้โซฟาน ยอมตายซะเถอะ ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้น โอ้ยยอมตายงั้นเหรอ มู่ฟาน แกคิดจริงๆสินะว่าแกจะฆ่าฉันได้ ถ้าแกมีพลังนั้นอยู่ งั้นก็เข้ามาเลย โซฟาน โซฟาน อาวุธดาบของโซฟานสูสีกับหมอนั่นมาก เฮ้ยพลังของเด็กคนนั้นอยู่แค่ในระดับขุนพลระดับสูง ในขณะที่ตอนนี้พลังของมู่ฟานอยู่ในเทพสงครามนะ มันก็ไม่แปลกหรอก ที่เขาจะสามารถสู้กันได้อย่างสูสีขนาดนี้ กายาพิษสิ้นหวังของมู่ฟาน มีพลังของ ปู่เฉียวเฟิงอยู่ในตัว ด้วยแต่โซฟาน นั้นได้บรรจุ โซฟานนั้นได้บรรลุการเรียนรู้วิชาดาบการต่อสู้มาแล้ว นั่นแหละพลังที่แท้ของเขาอะ นายกำลังจะบอกว่า โซฟานมีโอกาสชนะได้งั้นเหรอ เฮ้ยโซฟานระวัง เป็นพิษที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้ ยังไม่รวมไปถึงที่พลังของมู่ฟาน ที่อยู่ในระดับเทพสงคราม ซึ่งทำให้ฉันต่อกรด้วยได้ยากขึ้นไปอีก เรื่องที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ กายาพิษสิ้นหวัง สามารถใช้งานได้ทั้งการโจมตีและการป้องกัน มันทำให้ฉันลำบากมาก เฮ้ยคิดว่าเราอยู่ในระดับเดียวกันงั้นเหรอ อย่ามาล้อเล่น ที่แกสู้กับฉันได้อย่างสูสีมาจนถึงตอนนี้ ก็เพราะว่าแกมีอาวุธลับของแกซ่อนเอาไว้ เฮ้ย อย่างไรก็ตามเดี๋ยวมันก็จะจบแล้ว ฉันจะจัดการ แกด้วยพลังที่แท้จริงของฉัน โอ้ย นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอ้ยนั่นมันมู่ฟานไม่ใช่เหรอ ถอยไป ห้ามเข้าไปขวางการต่อสู้นี้เด็ดขาด เฮ้ย วิ่ง รีบออกไปแล้ว นี่เหรอ พลังที่แท้จริงของกายาพิษสิ้นหวัง เขาพูดถูก ฉันไม่มีทางเอาชนะได้เลย เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังนั้นของเขา ยิ่งไปกว่านั้น วิชากายาพิษสิ้นหวังของเขายังปล่อยพิษออกมาตลอดเวลาอีก ในขณะที่ฉัน สู้ด้วยวิชาดาบต่อสู้ ฉันต้องคอยระวังพิษไปด้วยในเวลาเดียวกัน ถ้าฉันพลาดแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ ฉันก็จะหมดฤทธิ์หมดสิทธิ์เอาชนะเขาได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ฉันมีอยู่ไม่ใช่แค่พลังของฉันเอง ฉันจะใช้เวลานี้แหละ เพื่อทดสอบพลังของ ดาบแห่งการพิพากษา มู่ฟาน แกเอาแต่เป็นฝ่ายโจมตีฉันมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ตอนนี้ถึงคราวของฉันบ้างละมาดูกันว่า กายาพิษสิ้นหวังของแกจะแข็งแกร่งแค่ไหน เข้าไปได้เลย เฮ้ย สู้แบบซึ่งหน้าสินะ ถ้าแกอยากจะตายนะก็จะจัดให้ เฮ้ย ตายซะ ฉันจะตายเหรอ เปล่าประโยชน์นะ เดี๋ยว มีบางอย่างผิดปกติ ฮ่า